สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel ความสัมพันธ์กับคนรักที่ยาวนานหลายๆปีนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายตอนเริ่มรักง่ายแต่ตอนรักษาความรักให้อยู่ไปนานๆยากกว่ามากนะครับเพราะเมื่อเวลายิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ความสำคัญของความสัมพันธ์ก็จะยิ่งลดลงไปมากเท่านั้นจนบางครั้งคุณก็ลืมและไม่สนใจจะดูแลรักษามันเลยด้วยซ้ำไปถ้าเรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่อย่าหนีมันนะครับเรามาทำให้คนที่เรารักเขาได้รู้สึกว่าเรานั้นยังเป็นความหวังและคนรักที่ดีอยู่ใน 6 เทคนิคดูแลรักที่คบกันมานานให้ยืนยาวต่อไปมาเริ่มกันที่ 1 ทำให้เขาหรือเธอเป็นเหมือนแฟนคนใหม่สำหรับคุณเสมอลองนึกถึงตอนแรกๆที่คุณกับคนรักของคุณได้รู้จักและเริ่มกระหนุงกระหนิงกันดูสิครับความพยายามมีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปให้หมดแต่พอคุณเอาชนะใจพวกเขาหรือเธอได้แล้วคุณกลับหยุดที่จะทำมันต่อไปทำไมเราไม่ลองทำมันต่อไปดูล่ะครับทำให้เขาเหมือนแฟนคนใหม่ของคุณนี่เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณและเขาหรือเธอจะยิ่งหลงรักคุณมากขึ้นอีกด้วยนะครับ 2. ปล่อยให้คนรักของคุณได้หลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่อย่ากดดันและซ้ำเติมในสิ่งที่คนรักของคุณต้องประสบพบเจอเรื่องบางเรื่องเขาหรือเธอต่างก็รู้ดีและเข้าใจมันด้วยตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าเธอและเขาจะสูงเตี้ยสวยไม่สวยผมหยิกหรือผมตรงพวกเขาย่อมรู้ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจมันมากจงรักและเทิดทูนมันทุกตารางนิ้วบนร่างกายของเขาให้เขาหรือเธอได้รู้ว่าคุณชอบและรักมันจริงๆและเมื่อไหร่ที่คุณทั้งสองต่างรักและเทิดทูนซึ่งกันและกันอย่างจริงใจนั่นจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าอย่างมากมายเลยนะครับ 3. ฟังและให้ความสนใจเมื่อคุณอยู่กับเขาหรือเธอจงให้ความสนใจให้มากๆเท่าที่คุณจะทำได้อย่าไปสนใจโทรศัพท์ถ้าคุณกำลังดูทีวีอยู่ก็ปิดไว้ซะหรือชวนเขาให้มาดูด้วยกันหันหน้าไปหาเขาและสนใจเขาให้ได้มากที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะมากไปหรอกนะครับเพราะเราเชื่อว่าการให้ความสนใจหรือฟังคู่รักของตนเองมากจนเกินไปมันไม่ทำให้คนเราเลิกกันหรือมีปัญหากันหรอกนะครับไม่ฟังสิน่าจะมีปัญหามากกว่า 4. อธิบายถึงความคิดความปรารถนาที่แท้จริงของคุณให้เขาได้ฟังบ้างใช้เวลาสัก1วันต่อสัปดาห์ให้คุณและคนรักได้นั่งจับเข่าคุยและฟังกันเล่าเรื่องที่เป็นปัญหาของคุณตลอดปีที่มาให้เขาและคุณได้ฟังไม่จำเป็นต้องตอบหรือโต้แย้งกันจงฟังซึ่งกันและกันอย่างเปิดอกนี่เป็นวิธีที่จะลบความเจ็บช้ำและล้างมลทินออกไปจากจิตใจของคุณได้เลยนะครับ 5. อย่าเป๊ะและซ้ำๆเดิมๆจนเกินไปคุณเคยออกเดทกับคู่รักของคุณแบบเดิมๆที่เดิมๆมากี่ครั้งแล้วนะครับลองเปลี่ยนมันดูลองทำให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเรื่องเซอร์ไพรส์และไม่ได้ตั้งใจบ้างคุณเคยลองทำอะไรบ้าๆติงตองหรือสุดโต่งกับแฟนคุณดูหรือยังถ้าเดือนนี้คุณยังไปแต่ที่เก่าๆลองเปลี่ยนดูนะครับออกไปข้างนอกเมืองบ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างทำอะไรให้มันแปลกใหม่บ้างมนุษย์ทุกคนต่างก็ต้องการการเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นแหละนะครับ 6 ขอบคุณยกย่องและชื่นชมคงไม่มีอะไรมากไปกว่าการชื่นชมและเห็นดีเห็นงามจากเขาหรือเธอหรอกนะครับเราต่างต้องการให้คนรักของเรารักและชื่นชมเราถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมขอบคุณเขาด้วยลองคิดดูนะครับว่าทำไมเขาหรือเธอได้เลื่อนตำแหน่งงานนั่นไม่ใช่เพราะเขาหรือเธอขยันหรืออดทนหรอทำไมเขาหรือเธอถึงลดน้ำหนักได้นั่นไม่ใช่เพราะเขามีความกล้าและความพยายามหรอชมเขาหรือเธอแล้วดูว่าเขาจะตอบกลับคุณว่ายังไงรับรองว่าเป็นใครก็ต้องดีใจ ไหนๆก็รักกันมานานแล้ว งั้นจงช่วยกันดูแลความสัมพันธ์ชีวิตคู่ให้เป็นไปอย่างราบรื่นเถอะนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก girlaround.com และ pilglife.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจและขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขและสมหวังในความรักกันทุกคนนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ